ก็ดินสอสีเป็นโรงเรียนสอนศิลปะนะครับเพื่อที่จะให้น้องๆหรือว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้มีความรู้ทางด้านศิลปะมากขึ้น หลักสูตรที่นิยมที่สุดก็คือเป็นวาดเส้นเพราะมันเป็นพื้นฐานเป็นหัวใจของทุกสาขาไม่ว่าเราจะเรียนพวกนิเทศศิลป์ตกแต่งภายในหรือว่าสถาปัตย์เนี่ยมันต้องใช้วิชาก็คือวาดเส้น คนที่เรียนเนี่ยจะต้องต้องรู้ก่อนว่าเราจะชอบสาขาวิชาอะไรถ้าใครที่ชอบเรื่องของวาดเรื่องของระบายสีเนี่ย ก็อาจจะไปเลือกเรียนจิตรกรรมแต่ถ้าชอบทางด้านพวก ดีไซน์ออกแบบหรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะไปเลือกเรียนพวก Product Design หรือว่าเป็นพวกที่เกี่ยวข้องกัน จริงๆแล้วก็คือว่าเด็กที่ได้กลับไปเนี่ยก็คือได้ในเรื่องทักษะฝีมือกลับไปสองได้ความรู้ทางด้านศิลปะเราก็จะสอดแทรกในเรื่องของความรู้ที่อยู่ในชีวิตประจำวันที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยให้ให้กับเด็กไปด้วย